มาแล้วลายเอาลายที่สองเหรอ อันนี้เอาไปกี่แผงกันเนี่ยเออลายเจ้านี้ห้าแผงใช่ไหม
ก็ถ้าตาย
ได้ได้คนละห้าแผง
แล้วครับ แล้วก็เตียงเอี้ยงแต่ว่า
อ๋อแผ่นละยี่สิบนะ
แผงละยี่สิบเออหนึ่งหนึ่งเมาดีกว่าไหมหรือหนึ่งเมาแพงกว่าวะ
ไม่ได้มาเพราะว่า เฮ้ยดูก่อนเลย
ถ้าหนึ่งเมาเอาดิเอา
อ๋อก็คือ
หนึ่งเมาดีกว่าไหม
กลัวจะไม่เมา
เออกูจะไม่เมาดิ
ใช่
หลายกลมยังไม่เมานะนี่ครับโอ้ยกไปในเจ้าที่สามแล้วครับเจ้าที่สามนะครับ
หมอนี่คือทางหมอห้าแผงใช่ไหมดีได้เขียนบิน
เออ เออจ่ายแล้วจ่ายจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
โอเค
ตอบคำถามก็ยังไม่ตอบเอาละครับมา
ใช่เลย
เนี่ยไปสมุทรสาครมหาชัยนะครับถ้าเป็นช่างอยู่แล้วไม่ยากครับติดตั้งเองได้แต่พวกที่บอกว่าไม่เป็นช่างแปลงคอยร้อนไม่เป็นเลยสิโหทำยังไงดีวะเนี่ยฮะ
กำลังจะไปลองต่อพอดีมีอินเวอร์เตอร์สองตัวแอร์จะใช้อยู่ครับ
เออ เออ เออครับเออถ้าถ้าเป็นช่างอยู่แล้วได้เปรียบเลยครับหรือผมมาอีกแล้วโอ้ย เอาแล้วไปแล้วครับ ฮะ
ต้องบินไหมอ่ะ
อะไร
ต้องบินไหม
เขาจะเอาบินวะ
เอาบินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เอาก็ได้ให้บินหมอไว้หมอจะได้เก็บไว้ให้คนบันได
เออ อะไร
เออ
เอาบินไปใช่ไหมเนี่ย
เอาปลาไปแล้วให้เขากับพี่หน่อยเอาไหม
จะเอาบินป่ะจะเอาบินไหม
เอาไหม
อันนี้เขาออกบินให้เนี่ยหมอภักดีออกออกชื่อผมใช่ไหม
ออกบินกันแล้วนะครับ
เออเอาชื่อหมอภักดี
เอาโอเคโอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับหมอ
ครับสวัสดีครับ
มาทั้งหมอภักดีเอาเป็นหมอภักดีหมดอ่ะ
เออหมอภักดีเป็นคนรับ อ่านะครับแผงใหม่นะครับ แผงใหม่นะครับนี่ขนาดเนี่ยโอ้โหสองจุดหนึ่งเก้า คูณ เออหนึ่งจุดสามเมตรนะครับคูณศูนย์จุดศูนย์สามห้าเมตรอะ <laughs> กว้างคุณยาวคุณสูงนะ มันโหกว้างยาวโอ้โหไม่ใช่แบบว่าแคบๆนะครับ น้ำหนักสามสิบสามกิโล อ่าไปแล้วครับสองเจ้าครับได้แล้วก็ไปแล้วครับคนละห้าแผงนะครับ นี่นะครับแผงใหม่นะเป็นแผงโมโนนะครับแผงแรงดันสูงที่กำลังดังอยู่ในขณะนี้นะ กว้าง สองจุดหนึ่งเก้า คูณ หนึ่งจุดสาม เมตรคูณ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า เมตรน้ำหนักสามสิบสามกิโลกรัม เออโวลต์ร้อยแปดสิบห้า หกร้อยวัตต์แอมป์แปดวันนี้เจ็ดพาเลทสองร้อยสิบเจ็ดแผ่นนะ น่าจะหมดภายในวันนี้สำหรับคนที่จะมาเอานะครับ ส่วนคนที่ให้ส่งให้เดี๋ยว ก็จะทยอยส่งให้นะครับ วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับ วันจันทร์ส่งได้นะครับ เนี่ยฮะ วันนี้สำหรับคนที่โอน โอนแล้วแล้วก็จะมาเอาหน้างานนะครับ กองไว้ให้เลยนะครับแต่ท่านใดที่อยากจะสั่งอยากจะได้ไปใช้นะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับตลอดนะครับสั่งมาได้ตลอดนะครับก็จะสั่งบริษัทผลิตให้นะฮะ จนกว่า จนกว่าจะหมดสต็อกนะฮะมีอยู่ประมาณเห็นอาจารย์ไก่บอกว่า สองพัน แผ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นะครับขึ้นรถไปนะครับบัตรดีๆนะครับอ่าไม่อีกคนหนึ่งหรือว่าใครวะไปไหนเนี่ยราชบุรี ทะเบียนราชบุรีนะครับมาเอาห้าแผงมาเอาเอง มาเอาเองนี่ถูกหน่อยนะครับโอ้แต่ค่าส่งโคตรแพง รู้แล้วล่ะทำไมแพงเมื่อกี้ผมลองยก
รถจะเข้ามาเนี่ย
โคตรหนักเลย สามสิบสามกิโลแล้วก็นี่ หนึ่งจุดสาม เมตรยาวไปสองเมตรสิบเก้าเซน โอ้โหกว้างยาวเปลืองพื้นที่เขาเขาถึงได้เก็บแพงนะฮะ แผงแรกครับอีสานเหนือเนี่ยส่งไปอีสานเหนือนี่แผงแรกสี่ร้อย แผงต่อไปสามร้อยว่างั้นนะ ถ้ากรุงเทพและปริมณฑลนี่แผงแรกสามร้อยห้าสิบแผงต่อไป สองร้อยห้าสิบ ภาคใต้หนักหน่อย <laughs> ภาคใต้โคตรหนักแผงแรกนี่น่าจะ สี่ร้อยหกสิบบาทแผงต่อไปสามร้อยหกสิบนะภาคใต้แต่ถ้าเกาะนี่ห้าร้อยขึ้น เกาะแก่งหรือพื้นที่ห่างไกลพื้นที่เสี่ยงอันตรายเงี้ย จะเพิ่มเป็นพิเศษนะฮะ ไปครับ ได้แล้วก็ไป คันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่วันนี้จะให้ดูว่ารถสี่ประตูก็สามารถบรรทุกไปได้นะครับ แผงความยาวแผงสองเมตรสิบเก้าเซน ความกว้าง หนึ่งเมตรสามสิบเซน หนา ศูนย์จุดศูนย์สามห้า เมตร
ความพิเศษอะ
สามเซนครึ่ง เอานี่ครับ นี่ฮะรถสี่ประตูก็มาเอาได้นะครับ ก็จะยื่นมาประมาณสัก ไม่ถึงเมตร
หกเมตร
โอ้ยประมาณแปดสิบเซนได้ ยื่นมาหน่อยตำรวจไม่จับนะครับ ทีนี้ก็ระวังพวกจะตำตูดเอานะ
ตำดาก็
ได้เลยนะครับเนี่ยโอ้โหรถโอ้รถสวยไว้
มันเกินอย่างเงี้ยมา
รถสวยเนี่ยช่างเขามาเอาเองนะช่าง วันนี้หมดแน่นอนครับเจ็ดพันเหรียญเนี่ยต้องรอคิวแล้วล่ะวันจันทร์เป็นต้นไปรถใหม่มานะครับ และอีกคันที่จะมาเอาก็เป็นสี่ประตูเช่นกันนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยเชฟโรเลตนะฮะอันนี้โตโยต้าก็สี่ประตู นี่โตโยต้าสี่ประตูเหมือนกันไฮลักซ์วีโก้โตโยต้า สี่ประตู บรรทุกแผงได้เพราะฉะนั้นใครที่ถามผมว่า ต้องเอารถตอนเดียวมามารับไหมไม่ต้องเอาสี่ประตูมาก็ได้ถ้ามีนะครับ ใช้ชายฉกรรจ์สองคนยกนะครับดูแผงนะ แผงนี่หนักสามสิบสามกิโล เออใหญ่มากพอดีเว้ย
เก่งไปงูนี่
พอดีเนี่ยกึบเนี่ยก็จะยื่นมาอีกหน่อยสักประมาณหนึ่งสองสามสี่คืบยื่นมาสี่คืบ มัตตาวัดโบราณ
มาช่วยหน่อยมันต้องสองคนแล้ว
เอาไหม
วางก่อน หมอต้องคนละข้างกับผมอะ
เดี๋ยวให้ไทยนี่ก่อนอีกแผงก่อน
แล้วมันจะยกขึ้นไปไงเนาะ มันใส่หัว
ใส่หัวไง
นะจ๊ะ
อ่า โอเค โอ้เจ้านี้นะครับ เอาไปเยอะสุดนะครับสิบแผง เจ้านี้สิบแผงแล้ว โอ้โหกี่แผงวะเนี่ย สิบจริงๆด้วย นี่ฮะรถกระบะ เอ่อโอ้โหลาลามูบเนี่ย โอ้โหสุดยอดมาก อ่ากระบะมีแคปนะครับเอาเนี่ยไปไปไหนส่งที่ไหนนะ
ใส่น้อยครับใส่น้อย
ใส่น้อยโอ้ไปไกลไว้ สิบแผงเอาอยู่นะครับเนี่ยใครที่สงสัยว่ารถรถมีแคปใส่ได้ไหมได้ครับรถ รถอะไรนะสี่ประตูยังใส่ได้เลย ไปวันนี้รถลาลามูมาสามคันแล้ว <laughs> รถลามู
ค่าขนส่งค่าขนส่งไม่แพงนะครับคุณหมอ
โอ้โห